สมพรปาก สีจากซ้ายไปขวา แล้วภาวนาคาถานี้ เจรจาพาทีมีแต่คนรักคนเมตตาน่าเชื่อถือ จักได้ทุกสิ่งสมประสงค์ ท่านผู้ฟังคะ ปากเป็นเอกเลขเป็นโท ทำอย่างไรคู่สนทนา คู่เจรจาที่เรากำลังสนทนาอยู่นั้นจะเชื่อถือคล้อยตาม เห็นด้วยและชื่นชอบสิ่งที่เราพูด คลิปนี้บัวบูชาชาแนล มีพระคาถาที่มีพุทธคุณด้านการพูดมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เสียงนกการะเวกนั้น ขึ้นชื่อว่าเป็นเสียงณจังงัง ผู้ใดได้ยินเสียงแล้วจะหลงรักหลงเสน่ห์เสียงนั้น นกการะเวกหรือปักษาวายุภักษ์เรียกกันอีกชื่อหนึ่งในวรรณคดีเรื่องไตรภูมิพระร่วงว่า นกกรวิก อธิบายว่า บินได้สูงเหนือเมฆ มีเสียงไพเราะยิ่งนัก สัตว์ทุกชนิดเมื่อได้ยินแล้วจะต้องหยุดฟัง นอกจากนี้ยังมีปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเก้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ขุททกนิกายมหานิเทศว่า เสียงของพระพุทธเจ้านั้นเหมือนเสียงพรหม แจ่มใสชัดเจน อ่อนหวาน สำเนียงสนอ ไม่แตก ลึกซึ้ง มีกังวานไพเราะ และเหมือนเสียงนกกระเวกนั่นเองค่ะ วันนี้บัวบูชาชาแนล จะขอน้อมนำพระคาถาที่เกี่ยวข้องกับนกกระเวก ซึ่งเป็นพระคาถาของพระเกจิดังคือ หลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทมาฝากกันค่ะ โดยโบราณอาจารย์ท่านว่า พระคาถาบทนี้ ให้เสกน้ำกิน เสกน้ำอาบ หรือเสกน้ำเปล่าล้างหน้า ชโลมศีรษะก่อนออกจากบ้านเวลาใดก็ตาม จักเต็มเปี่ยมด้วยเมตตามหานิยมประเสริฐนักแล หรือจะใช้ให้เสกลงสิ่งใดก็ได้ ล้วนแล้วแต่มีเมตตาทั้งสิ้น สวดมนต์พร่ำบ่นเช้าเย็นเป็นสิริมงคล เจริญสติภาวนาให้เป็นสมาธิ เป็นเลิศทางมหาเสน่ห์ยิ่งนัก พระคาถาสุวรรณการเวกของหลวงพ่อกวยสวดว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชิวหายังมะทุรังวาจัง ปิยังมะมะ ชิวหาวาจันติ ภุสะสิตวาจะสุนทรัง ปิยังมะมะ ปิยาเยวะ ปิยันตุนา ให้ภาวนาเจ็ดจบ เสกขี้ผึ้งสีปาก เสกน้ำดื่มก่อนออกจากบ้าน เจรจากับใครเป็นที่ถูกใจนัก เวลาสีปากให้สีจากทางด้านขวาไปซ้าย สามครั้ง แล้วห้ามพูดคำหยาบ คำโกหกโดยเด็ดขาด ท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะสงสัยว่า เวลาจะเสกขี้ผึ้งสีปากนั้น เราควรจะใช้นิ้วไหนในการสีปาก มีบันทึกของสามเณรท่านหนึ่งเล่าว่า เมื่อตอนเป็นสามเณรเล็กๆ เวลาจะสวดมนต์ หรือเทศอ่านคัมภีร์ใบลาน ต้องใช้สีผึ้งสีปากหรือทาปากก่อน แล้วกำหนดว่าจะใช้นิ้วไหนเพื่อพูดกับใคร เป็นการกำหนดความรักความชื่นชม ความสำเร็จ โดยบันทึกเอาไว้ว่า ถ้าเข้าหาผู้ใหญ่ใช้นิ้วโป้ง งานจะโปร่งต้องนิ้วชี้สีเข้าไว้ ยุติธรรมนิ้วกลางหนอขอโทษภัย หารักไซใช้นิ้วนางไม่จางรัก พูดกับเด็กใช้นิ้วก้อยกระจ้อยริด เด็กใกล้ชิดหัวเราะริกกันกิ๊กกัก ท่องคาถาชัดๆชะงัดนัก สีพึ่งจักสำแดงฤทธิ์สมจิตปอง เมื่อนำมาวิเคราะห์จะเห็นว่า ทำไมต้องใช้นิ้วที่ไม่เหมือนกัน จึงประจักษ์ความจริงในความฉลาดของคนโบราณว่า ให้เรารู้หน้าที่ของปากว่า จะพูดกับคนระดับใด จะได้เตรียมการพูดให้เหมาะสม เรียกว่าปุคลัญยุตา คือรู้จักคนที่เราจะเข้าไปเจรจาด้วยนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ดี บัวบูชาเชื่อว่า พระคาถาสุวรรณการเวกนั้น น่าจะมีวัตถุประสงค์ให้นำไปใช้ในการประกอบหน้าที่การงาน สัมมาอาชีพมากกว่าจะนำไปใช้ในทางอันไม่เป็นมงคล เพราะหลายพระคาถาของหลวงพ่อกวยนั้น ท่านเมตตาเขียนให้โดดเด่นเรื่องของการงานและโชคลาภนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ศิลปะการพูด ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก บิลเกต มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกบอกว่า การพูดหากคุณพูดเป็น มันจะกลายเป็นทรัพย์สินของคน แต่หากคุณพูดไม่เป็น มันจะกลายเป็นหนี้สินแน่นอน ฉะนั้นหลายคนอาจชื่นชมคนที่พูดเก่ง แต่จะดีกว่าถ้าหากพูดเก่งด้วย พูดเป็นด้วย รู้ว่าควรจะพูดอะไรแบบไหน เมื่อไหร่ และที่สำคัญพูดอย่างมีเสน่ห์ด้วย เริ่มต้นจากการฝึกพูด ห้า อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง คนจะพูดดีได้ต้องเริ่มจากคิดดีก่อน การคิดดีถือเป็นเรื่องพื้นฐานของจิตใจที่ดีงาม คนที่คิดดีย่อมมีทัศนคติที่ดี มีท่าทีที่ดี และเมื่อต้องพูดจาเสวนากัน เขาก็ย่อมพูดจาดี พูดดีในที่นี้หมายความว่า พูดเพราะ พูดคำสุภาพ น้ำเสียงดี แววตาเป็นมิตร สอง พูดถูกกาลเทศะ พูดให้ถูกที่ ถูกเวลา รู้จักเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้พูด หรือเป็นผู้ฟังในบางเวลา และโอกาสไหนควรวางเฉย หลักการพูดให้ถูกกาลเทศะทำได้ง่ายๆคือ ดูว่าเราต้องพูดในหัวข้อไหน เรื่องอะไร พูดที่ไหน ใครฟัง ผู้ฟังมีกี่คน พูดกันในที่เปิดเผยหรือในห้องจำกัด พูดสั้นหรือพูดยาว จริงจังหรือกันเอง ใครอ่านสถานการณ์ออกเตรียมตัวพร้อม ก็สามารถพูดจาได้น่าจดจำตามวาระและโอกาสนั้นๆได้เสมอค่ะ สาม พูดมีเนื้อหาสาระ มีเป้าหมายในการพูด มีขอบเขตชัดเจนว่าต้องการสื่อสารเรื่องอะไร หรือต้องการจะบอกกับผู้ฟังว่าอะไร สี่ พูดจาให้น่าฟัง น้ำเสียงที่กังวานแจ่มใส ดังพอประมาณ พูดจาฉะฉานชัดเจน จะดึงดูดความสนใจจากผู้ฟังได้มาก ฝึกฝนเรื่องการใช้เสียงอย่างเหมาะสม ทั้งแบบปากเปล่าและผ่านไมโครโฟน ควรมีการเน้นจังหวะและเว้นจังหวะ เพื่อให้เกิดความน่าสนใจชวนติดตามค่ะ ห้า พูดให้เกิดความรู้สึกร่วม วิธีการง่ายๆคือ สบตากับผู้ฟังอย่างทั่วถึง ตั้งคำถามในขณะพูด แล้วค่อยๆอธิบายเพื่อนำไปสู่คำตอบ บางครั้งการพูดด้วยสำเนียงท้องถิ่น ก็ทำให้ผู้ฟังรู้สึกดี รู้สึกเป็นกันเอง อย่าพูดภาษาไทยผสมกับภาษาต่างประเทศโดยไม่อธิบาย เลือกใช้ภาษาต่างประเทศเท่าที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ การเจรจาพาทีนั้นเป็นการสร้างเสน่ห์ให้ตัวเอง หากเราฝึกให้ตัวเองเป็นผู้พูดดีมีเสน่ห์แล้ว มีพระคาถาที่หนุนในเรื่องนี้ การเจรจาของเราในเรื่องใดๆ บัวบูชาเชื่อว่าสมพรปากแน่นอนค่ะ หากใครเลื่อมใสศรัทธาก็ลองสวดภาวนากันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราต้องหมั่นทำความดี คิดดีทำดี และขยันทำมาหากิน รับรองว่าชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น และอย่าลืมว่าทรัพย์ที่หามาได้จากการพูดนั้น เราต้องใช้เลี้ยงตัวเองอย่างมีสติ มีเหตุมีผล เลี้ยงดูบิดามารดาผู้เป็นพระอรหันต์ในบ้านและทำทาน เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไป ชีวิตจึงจะเจริญรุ่งเรืองทั้งในชาตินี้และชาติหน้าค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ธรรมเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ